สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คนมื้อนี้กับวันที่24แล้วครับผม มีนาคมพ.ศ. 2565ครับ คลิปนี้ก็สิพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวไทยกลางเฮาเนาะครับเนาะเอ้าบักหำหน่อยนี่เอ้าเอ้าเฮ็ดหยังนั่น เป็นงัวไทยกลางเฮาครับ แม่เพิ่นเนี่ยสีบักตาลสุกเลยนะครับเด้อ ลูกตัวที่สองนี่ครับผม นี่เนาะครับเนาะได้ตัวเถิกครับ แม่เพิ่นก็พร้อมที่ผสมแล้วครับนี่แม่นี่ ลูกเพิ่น3 เดือน4 เดือนเนี่ยครับ4 เดือนค้านะครับเนาะตัวลูกเพิ่น แม่ลูกคมนี่เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ 43,000ครับ งัวแม่ลูกลูกผู้ครับผม ออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขา เป็นงัวสีตาลสุกแล้วครับแม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับอยาก เอาเขาไปคอกไปพัฒนาสายพันธุ์ได้การครับนี่สีตาลสุกแนวนี่ มี FC หลายๆคนเนาะครับเนาะ มักงัวสีตาลสุก เบิ้งไว้ให้ในเด้อคัน เห็นกันพ่อก็ลงไว้ให้เบิ้งแนวคันว่า ฮั้วเฉ่าเย่าก็จัดให้ทันทีเนาะครับเนาะ เห็นก็จัดการให้ทันทีครับผมลงให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ้งคือเก่า คือ เก่าเนาะครับผม ตัวนั้นบ่แม่นนะครับเนาะเถิกนี่นะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้ความสูงของแม่เพิ่นที่อยู่ประมาณ136 37นะครับเด้อ37 38พุ่นนะครับผม ผู้ที่อยู่ระหว่างนี้เนาะครับเนาะ137 138ครับผม งูแบบนี้ก็เลี้ยงง่ายๆนะครับ เนาะ หัวแม่ลูกคมนี่ได้การครับผมฮั้วเฉ่าเย่ามาครับนี่ เป็นสีการสุกแดงปอดๆเนาะครับเนาะ หัวนมดำอีกต่างหากแจกใจลูกดีครับหัวแนวนี่ เบิดเท่านั้นครับแทงแจกใจลูกดี ในราคาเปิดด้วยกระแสนมิตรภาพครับผม 42,000เนาะครับเนาะ42,000แม่ลูกลูกผูครับผม ซื้อสองได้สองครับนี่บ่โดนก็ได้สามเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ตัวแม่เพิ่น อันนี้มาเบิ้ง แม่ลูกอีกคมหนึ่งครับผมถือกเป็นถือกครับแม่ลูกคมนี่ก็ได้ นี่นะครับไทยหน่อยเฮา แม่ลูกลูกผูคือกันครับผม ลูกผูคือเก่าเนาะครับเนาะ แต่แม่เพิ่นเพิ่งได้ลูกแรกนะครับเด้อแต่ว่าแม่เพิ่นผอมนะครับเนาะ แนวนี้เขาเจ้าสิปล่อยไว้ อยู่กลางทงไฮ่ทงนาแบบว่าบ่มีหญ้าเลยนะครับ แนวนี้ เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ หัวแม่ลูกโคมนี่นะครับเนาะ นั่นนะครับ สีออกตาลสุกคือกันครับนี่ก็ได้ ก็แม่เพิ่นผอมนะครับเนาะแต่ว่าแจกจ่ายลูกดีอยู่ครับผม ส่งลูกดีอยู่ นี่นะครับตัวลูกเพิ่นเป็นตาฮักครับ ตัวแม่เพิ่นหวัน ผอมนะครับซื้องัวผอมไปเลี้ยง บ่มีขาดทุนครับ มีแต่กำไรไปหนาเนาะครับเนาะเลี้ยงให้มันพี แต่ว่าซื้องัวพีไปเลี้ยงให้มันจ่อยเบิดเท่านั้นครับทางขาดทุน แม่ลูกคมนี่เปิดไว้บ่หลายได้อครับ ตัวละบ่ถึงหมื่นเนาะครับเนาะ อุ้ยบ่แม่น ตัวละบ่ถึง20,000ครับผมหัวเฉยเย้ากระลวงครับ โทษหลายๆครับ เปิดไว้หลายไปในหัวเฉยเย้าเปิดไว้บ่หลายนะครับเนาะ หัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ สาเหตุที่เปิดบ่หลายก็นั่นแหละครับ จ้อยก็จ้อยก็ด้อนะครับแม่เพิ่นแต่ว่าทรงลูกดีเนาะครับเนาะ กินหญ้ากับพี่คือเก่านะครับ นี่ครับแม่ลูกคมนี่ เปิดไว้27,000นะครับแล้ว27,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ เปิดถือพร้อม แถมส่งฟรีอีกต่างหากก็มีฮั้วเฉาเย้านี่แหละครับผม นี่นะครับเนาะแม่ลูกคมนี่ คลิปนี้ก็มีอยู่สองคมให้พิจารณาเนาะครับเนาะ มัก โครงสร้างนี้นี่ตัวนี้อีกจักน้อยกันนั่นแหละครับโคมแรกเนาะครับเนาะ มักใส่ นี่ก็ได้การนี่ครับ สองตัวตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะครับนี่แม่ลูกคมนี่ นี่นะครับแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ ผลครับเจ้ากงขี้เหี่ยวอยู่ผลนะครับ ถ้ามักใหญ่ขึ้นอีกหน่อย นั่นเนาะครับเนาะ นี่นะครับถ้ามักคมใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยก็คมนี่เลยครับผม42,000เนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ เหมาไปเบิด ทั้งสองคมลดให้พิเศษอีกต่างหากเนาะครับเนาะหัวเถอะเจ้า แถมส่งฟรีอีก ถ้ามีบ่หลายหม่องนะครับเนาะถ้ามีกันนี่แหละครับ แน่ๆชัวร์ๆกับฮั้วเฉาเย้านี่แหละครับผม นั่นนะครับแม่ลูกชุดนั้น นี่ตัวนี้แม่ลูกตัวนี้นะครับเด้อ ที่เปิดไว้42,000เนาะครับเนาะคมนี่เลยครับผม เป็นตาพิจารณาเอาครับ หัวน้ำดำอีกต่างหากแม่นี่สีออกตาลสุกอีกต่างหากเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมขึ้นมากอยากได้กระด้วนครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผม